ถ้าคุณปากดำแบบนี้จะปิดไหมมาดูกัน นี่ เป็นไง ดำแค่ไหนหรอ อ่ะ ขอบปากดำเท่านี้ไหม จบนะ
ในคลิปแต่จะทาเป็นเบอร์ 06 นะคะ สีพีชตุ่นอมแดงสวยแพงมาก แล้วทิชชู่ค่ะซับแรงมาก ไม่มีหลุดติดออกมาเลยเห็นไหมคะ คือน้องติดทนมากบางเบาสบายปากสุดๆ นี่ค่ะ ออกไปข้างนอกดื่มน้ำก็ไม่มีติดแก้วเห็นไหมคะ คือถ้าลิปติดแก้วมันดูสกปรกค่ะ ทุกคนมันบัดได้ 14 เฉดสีสวยทุกสีค่ะ
มี
ราคาแค่ 119 บาทเท่านั้น คือมันดีมากทุกคนต้องรีบตามเพราะของใกล้จะหมดแล้ว แล้วคือตอนนี้เช็ดไม่ออกค่ะอายไลเนอร์ติดทนมากช่วยด้วย